ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นายณัฐพล ละไมวงศ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา โรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคม อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2561 โรงเรียนวัดมโนรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 จังหวัดชลบุรี ข้อมูลปฏิบัติการสอน สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมชุมนุมกีฬา งานที่ได้รับมอบหมาย งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 มีจำนวนนักเรียน 14 คน 2. หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา 3. โครงการกีฬาภายในสัมพันธ์ชุมชนต้านภัยยาเสพติด 4. โครงการยาเสพติด 5. ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 6. หน้าที่อื่นๆ ได้แก่ ครูเวรประจำวันอังคาร กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน งานกิจการนักเรียน งานประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา งานพัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงาน งานดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม งานประสานงานการจัดการศึกษาในระบบนอกระบบตามอัธยาศัย งานทัศนศึกษา งานประชาสัมพันธ์งานการศึกษา งานส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานการจัดการศึกษาของบุคคล งานประสานงานส่วนราชการกับส่วนภูมิภาคและท้องถิ่น งานปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลงโทษนักเรียน รับผิดชอบดูแล ห้องพัสดุ ห้องอุปกรณ์กีฬา โรงเก็บรถ ห้องเรียนสีขาว ห้องส่งเสริมอาชีพ และงานพิเศษอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย รายงานผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย การประเมินด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และผู้อื่น ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครู และยึดมั่นหลักการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด ยึดหลักคุณธรรมในการดำรงชีวิตและยึดหลักคุณธรรมในการทำงาน ข้าพเจ้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ ดำรงตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญและเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นร่วมกับชุมชน ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ เป็นพลเมืองที่ดี ข้าพเจ้าต่อต้านการกระทำของบุคคล หรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามุ่งมั่นพัฒนาวิชาชีพและพัฒนาบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มีวิสัยทัศน์รู้และเข้าใจสนใจติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ ด้านเศรษฐกิจและสังคมภายในประเทศและนานาชาติอยู่เสมอ เพื่อให้ตนเองมีความรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลง ข้าพเจ้าไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มีความมุ่งมั่นแสวงหาความรู้ เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ ทั้งยังสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุน กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้กับการทำงานและการดำรงชีวิตของตนเอง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ในการเรียนการสอนเต็มความรู้ความสามารถ สอนตรงเวลา และสอนเต็มเวลา ตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องแก่ผู้เรียน สร้างความเสมอภาค และเป็นธรรมกับผู้เรียน ทุกคนรู้จักให้อภัยปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพความสนใจ เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา ถ่ายทอดความรู้และปลูกฝังคุณธรรมอย่างสร้างสรรค์ และเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้เรียน ตลอดจนทุ่มเทเสียสละแรงกายแรงใจในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้อย่างสร้างสรรค์ ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม การประเมินด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้าพเจ้าเลือกและใช้สื่อเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมสอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิดที่พัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน มุ่งมั่นอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียน มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะ ด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม อาทิเช่น การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพในสถานศึกษา การเข้าร่วมอบรมออนไลน์ เพื่อเตรียมความพร้อมและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ อีกทั้งเพื่อให้ตนเองมีความรู้ ความสามารถ สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้มาพัฒนางานในวิชาชีพ 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักการทำงานเป็นทีม และส่งเสริมพัฒนาทีมงานทางวิชาชีพให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษา เกี่ยวกับงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานกิจการนักเรียน งานบริหารงบประมาณ งานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสม 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าส่งเสริมและพัฒนาตนเองให้สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้อย่างเหมาะสม ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาตน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำครับ และพร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อการพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ส่งให้เกิดผลดีต่อทางราชการและนักเรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ อันจะเป็นพลังอันสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป